มาราคาอ่า สกลเฉพาะสกลนครบ่ได้ครับ อ่า มีบัตรอย่างเดียวครับครับ เราบอกอ่า ด้วย ด้วย เออเออใส่ทีมงานผมนะแล่นทั่วสกลง่ายดี แต่แต่จะตบหัวรูปหลังซุมเล่าเด้ อย่านะฐานผลิตมีเด้ เมาอามนี่เจ้า ขึ้นกงม่วงนี่อย่างนี้ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นกงม่วงแล้ว เออเด้อ ว่าแล้วเราไปจับอัตตปือได้แล้วเราไปไล่มันแม่น อัตตปือได้อันบ่แม่นแล้วพุ่นพ่อใหญ่พุ่น พ่อใหญ่ที่ว่า เขาจะไปไล่ตรวจสอบ <laughs> เออ อ้ายพ่อเราว่าได้ตายบ่ บ่แล้วกินเหล้ากินเบียร์แล้วเฮาบอกว่าอย่ากินอย่ากิน โอ้ยสมข่อยเห็นเราพอดตะกี้ พ่อแม่สมข่อยมา ต้นเส้นนั่นเด้อ เห็นไหม ต้องไปไล่ตอนเข็นนั่นรถเข็นดอกเขาใหญ่ไป สมข่อยยังเห็นเนาะแต่บางนะไม่ผู้ใดเห็นนะ แม่ข่อยนี่เห็นว่าซั่น เออเห็นบักน้อยๆ <coughs> ขี่รถมาเส้นนั่น เส้นประจักษ์เนาะเออ ส่งคนอำเภอ เข้าใจไหม อันนี้พูดน่ะที่ได้สกลมีมีตั้งหลายนะเขาจะว่านำ นำบักนำบักอัตตปือมาเออ เออเออ บ่แล้ว แล้วมันสิมายืนอยู่หั่นน่ะมึงใส่แว่นส่องอยู่หั่นน่ะมึง เข้าใจแล้วก็จดไว้ครับ แล้วเงินล่อสิบนี่ เราบ่บริสุทธิ์เข้าใจไหม เขาจะไม่ผลิตออกมานี่ที่บักซักคิดไว้ยังไง เออเขาจะไม่ผลิตออกมาเนี่ยเงินเราขอผลิตออกมา ถ้าบ่ได้ก็บ่แห้งแล้วนี่ แล้วว่าที่ไง สิมาผลิตองค์ทูบี บ่เป็นหยังแล้วบ่ สิมาผลิตองค์ทูบี ถามถามถามเฮานี่ประเด็น เฮาเลยว่า โอ้ย ออกบ่ได้หลวงพี่ออกเฉพาะที่ระลึก เขาจะไม่พอแล้วเออ ต้องบริสุทธิ์อีหลีเด้อ บ่แล้วผู้ลางคน ผู้ลางคนเขาจะไว้เขาจะเอาไว้ทั้งหิ้งนี่หลวงพี่หิ้งพระ เขาจะไปเออ เขาจะไป เขาจะไปเออ เขาจะไป ไปเหยียบแล้วเบิ่งเถอะแม่อีพ่อถ่ายรูปเถอะแม่ บ่ได้ท่าเด้อเออ จบข่าวนี่มึงแต่ละอย่างมันบ่ได้หน่อยอยู่นี่ เออ เบิ่งดีๆเด้อ ตั้งแต่ตานี่ เบิ่งดีๆเด้อนี่ เออ หลายอย่างนี่ของกู เราบ่ได้ว่าเด้นั่น เออเราเห็นหน้าพี่น้องอีกคนนึงเหรอ มันมักเล่นไฮโลอันนี้กูจำมัดค้อนไว้อยู่หั่นเด้อ อย่ามั่วแล้วเราว่า